ใครที่มองหา laptop หน้าจอใหญ่ สิบหก นิ้ว ตัวเครื่องบางเบา น้ำหนักไม่ถึง สอง กิโลกรัม นี่คือ Lenovo ideapad Slim ห้า i Pro ครับ โดยเขามาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด License Microsoft Office ที่ bundle มาเรียบร้อยแล้ว และ ซี พี ยู chipset นะครับ เป็น Core i ห้า สิบเอ็ด สามสองศูนย์ เอช ครับ Generation ที่ สิบเอ็ด จาก Intel นั่นเอง จะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวกันนะครับ กับราคาที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครสนใจสั่งซื้อกดดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือว่าตามห้างร้านไอทีชั้นนำก็ได้นะครับ จะเป็นอย่างไรไปดูรีวิวพร้อมๆกัน สวัสดีครับ ผมพัชจาก ที พัทรีวิว นี่คือ Lenovo ideapad Slim ห้า i Pro สิบหก นิ้ว หรือว่าจะเรียกว่า Lenovo ideapad ห้า i Pro ก็ได้นะครับ โดยรุ่นนี้นะฮะมาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ สิบหก นิ้วนะครับ ฝาหลังดีไซน์ภายนอกเนี่ยจะเป็นสีที่ชื่อว่า Storm Grey นะครับ จะเป็นสีเทาดูแบบเรียบๆเลยรุ่นนี้นะครับ เหมาะกับคนทำงานไม่ฉูดฉาดไม่หวือหวานะครับ ทั้งฝาด้านบนนะครับ แล้วก็ฝาด้านล่างที่เป็น D-part เนี่ยทำจากวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างบางอย่างมากครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่คือ laptop ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ โดยเขามาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นระดับ สองจุด ห้า เค นะครับ ดับเบิลยู คิว เอ็กซ์ จี เอ หน้าจอตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้หน้าจอที่เป็น Full เอช ดี มาก่อน และมาใช้รุ่นนี้นะฮะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าจอเนี่ยมีความคมชัดขึ้นอย่างมากนะครับ ตัวหนังสือเห็นได้อย่างคมชัดเลยครับ และขอบหน้าจอที่บางมาก โดยถ้าเกิดว่าเรามานั่งดูกันตรงนี้นะฮะ คุณจะเห็นว่าในกล้องเนี่ยเหมือนจะเป็น laptop ที่มีขนาดเล็กนะครับ คือ body มันค่อนข้างที่จะ compact กระชับมาก ขอบหน้าจอบางสี่ด้าน แต่นี่คือหน้าจอขนาดใหญ่ที่ระดับ สิบหกจุดศูนย์ นิ้วแล้วนะฮะ เป็นหน้าจอด้าน anti-glare ครับ นั่นแปลว่ามันจะไม่สะท้อนต่อแสงต่างๆได้ง่ายนะครับ ทำงานในออฟฟิศนะครับ ทำงานในร้านกาแฟต่างๆ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมีแสงสะท้อนมากระทบกับดวงตาของเรานะครับ โดยตัวนี้เนี่ยผ่านการรับรองนะครับที่เป็น Eye Care จาก ที ยู วี Rheinland อีกด้วย ทั้งนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับคีย์บอร์ดนะครับที่เป็นขนาดใหญ่นะครับ มี Key Travel ที่ สิบสาม มิลลิเมตร โดยเป็นแบบ Full Size Keyboard ที่มี numpad ด้านข้างนะครับ ดังนั้นคนที่ต้องใช้งานเรื่องของการพิมพ์ตัวเลขต่างๆ Excel นะครับ หรือแม้แต่การเล่นเกมบางเกมที่ต้องใช้ตัวของ numpad เนี่ย เจ้าตัวนี้นะครับก็มี numpad ที่ขนาดปุ่ม แทบจะไม่ได้แตกต่างจากปุ่มของ QWERTY ปกติเลย การกดใช้งานต่างๆ พิมพ์ได้ค่อนข้างคล่องมือดีนะครับ โดยจากที่ผมลองใช้งานมานะครับ Lenovo ideapad ห้า i Pro ตัวนี้เก่งเรื่องของ Multitasking ครับ ชิปเซ็ตที่ใส่มาเนี่ยเป็น Intel Core i ห้า Generation สิบเอ็ด สิบเอ็ด สามสองศูนย์ เอส สี่ Core แปด Thread และพ่วงกับ เอส เอส ดี ที่มีความเร็วสูง และใส่ตัว RAM on board มาให้ที่ สิบหก กิกะไบต์ ครับ โดยจากการ benchmark มา Geekbench ไฟว์ ได้ Multi-Core สูงถึง สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ได้ผล Multi-Core สูงถึง ห้าพันสี่สิบสี่ พี ที เอส และหน่วยเก็บความจำ เอส เอส ดี ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ตัวนี้มีความเร็วที่สูงมากครับ ผล read write เนี่ยแตะ สามพัน เมกะไบต์ต่อวินาทีขึ้นไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแม้คุณจะเปิด task เยอะๆนะครับ หลายๆแท็บ หลายๆโปรแกรมเลย และกลับเข้าไปใช้งานเนี่ยโหลดได้รวดเร็วนะครับ ไม่มีส่วนไหนที่รอโหลดกันเลย หรือว่าการใช้งานด้านเซิร์ฟเว็บไซต์ คุณจะสังเกตนะครับว่าตัวหนังสือของเว็บไซต์เนี่ยมันชัดมาก จอที่ละเอียดกว่าก็จะดูได้ลื่นตามากกว่านะครับ รวมถึงการใช้งานด้านของมัลติมีเดีย เช่นการดู YouTube การดูวิดีโอต่างๆ คุณรู้เปล่า เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถดู YouTube ได้ระดับ แปด เค เลยนะฮะ ซี พี ยู ตัวนี้รันไหวนะครับ โดยชิปกราฟิกใส่มาให้ สอง ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็น Integrated เป็น Intel Iris Xe Graphics และตัวที่ สอง เป็น GeForce เอ็ม เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ ครับ โดยตัวของ GeForce เอ็ม เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เนี่ยจะช่วยเรื่องของกราฟิกบางอย่าง ทรี ดี และเรื่องของการประมวลผลด้านเกมครับ เกมคุณสามารถเล่นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dota สอง หรือว่า Overwatch Overwatch เนี่ยลื่นใช้ได้เลยนะครับ แต่ในการ encode decode กราฟิกปกติ การตัดต่อวิดีโอปกติเนี่ย เจ้า Intel Iris Xe Graphics เนี่ยจะรับภาระไปรับหน้าที่ไปทั้งหมดนะครับ จากที่ผมลองดูนะครับ Photoshop ลื่นไหลมากๆ คุณจะปรับสีปรับแสงใส่เทคต่างๆ ผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้งานในขั้น Advanced ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอโหลดเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Adobe Premiere Pro การตัดต่อวิดีโอนะครับ ผมมองว่า layer ไม่ควรเยอะ ควรใช้งานแบบง่ายๆทั่วไปและ Footage เป็น Full เอช ดี นะครับ จะช่วยทำให้การตัดต่อนั้นลื่นไหลที่สุด และอย่างที่บอกไปครับว่าเจ้า Intel Iris Xe Graphics เนี่ยมาช่วยเรื่องนี้อย่างมากครับ ในเรื่องของเสียงนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี Dolby Atmos ครับและมาพร้อมกับ Soundbar ด้านบนนะฮะถ้าเรามองว่าเขาคือ laptop ขนาด สิบหกจุดศูนย์ นิ้ว ผมมองว่ารุ่นนี้อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องเดียวคือลำโพงเบาไปนิดนึงนะครับ มันน่าจะดังกว่านี้อีกนิดนึง แต่ก็ถือว่าพอใช้งานได้เทียบกับ laptop ขนาด สิบสี่ นิ้วทั่วไปนะครับ ส่วนไฮไลท์สำคัญอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อครับ พอร์ตเชื่อมต่อรุ่นนี้ให้มาครบครันสมกับความเป็นรุ่น Pro นะครับ โดยเขามาพร้อมกับช่อง Thunderbolt สี่ ที่เป็นใน interface ของ ยู เอส บี C ช่อง ยู เอส บี C ในส่วนที่สามารถใช้เป็น พี ดี Charger สามจุดศูนย์ ได้ และก็ transfer ข้อมูลได้นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ขนาดเต็ม หนึ่งจุดสี่ บี ช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตร Combo Jack ที่ด้านขวามาพร้อมกับช่อง ยู เอส บี Type A สอง ช่อง ไฟ แอล อี ดี Indicator และ เอส ดี Card Reader ขนาดเต็มนะครับ อันนี้เป็น High Speed แล้ว ดังนั้นสายที่ใช้งานด้านของ เอส ดี Card ตัวใหญ่เนี่ย ถ่ายจากกล้องมาเนี่ย เสียบเข้าใช้งานได้เลยนะครับ นี่สิถึงสมกับความเป็นรุ่น Pro กล้องเว็บแคมรุ่นนี้ใส่มาให้ด้านบนนะครับ ขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี มาพร้อมกับไมโครโฟน Array สอง ตัว และไฮไลท์คือกล้องตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ ไอ อาร์ Camera พร้อมกับ ที โอ เอฟ ด้วยครับ คือสามารถใช้งานตัวของ Face Recognize ได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในที่แสงน้อยหรือว่ายามค่ำคืนนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ ทำให้การปลดล็อกเข้าตัวเครื่องที่ใช้ใบหน้าปลดล็อกเนี่ยทำงานได้สำหรับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับมีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ โดยมี output สูงถึง เก้าสิบห้า วัตต์เลย เป็น interface แบบ ยู เอส บี C นะครับ ก็ยืดหยุ่นดี ตัวเครื่องมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบห้า วัตต์อาวนะครับ เขาบอกว่าสามารถที่จะดูวิดีโอ Full เอช ดี ได้นานถึง สิบแปด ชั่วโมงสูงสุดครับ ว้าว และมาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จเร็ว fast charge ชาร์จ สิบห้า นาทีนะครับ สามารถใช้งานได้ถึง สาม ชั่วโมงเลย ตัวเครื่องเนี่ยมีความเบาอย่างมากนะครับ โดยที่เราชั่งมาเนี่ยน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมเศษๆเท่านั้นนะครับ ถือว่าเบามากและบางมากๆนะครับ โดยตัวฝาของหน้าจอเนี่ยสามารถกางได้องศาที่โอ้พอสมควรนะครับ หนึ่ ร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยทำให้สามารถที่จะยืดหยุ่นต่อการใช้งานในอิริยาบถต่างๆ ได้นะครับ ในเรื่องของการระบายความร้อนก็ไม่ต้องห่วงนะครับ โดยด้านหลังจะมาพร้อมกับช่องระบายความร้อนที่เป็น สอง แถวยาวเกือบสุดตัวเครื่องเลย ถ้าส่องเข้าไปดูด้านในเนี่ยเราเห็น heat pipe หลายเส้นนะครับ พร้อมกับพัดลมที่เป็น dual fan ซ้ายขวา มีการดีไซน์ใบพัดมาที่ค่อนข้างเงียบครับ แม้จะโหลดหนักแบบ heavy heavy หน่อยนะฮะ ผมก็รู้สึกเลยว่าพัดลมตัวนี้เนี่ยมีความดังขึ้นมานิดเดียวเท่านั้น ดังนั้นผมมองว่า Lenovo ideapad Slim ห้า i Pro สิบหก ตัวนี้นะครับ มีความยืดหยุ่นต่อการใช้งานอย่างมากครับ โดยเฉพาะด้าน multitasking ใครที่เอาไปทำงานนะครับ หรือว่าน้องๆที่เอามา work from home learn from home เนี่ย ผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีหน้าจอที่ใหญ่มากนะครับ ดูง่ายและสบายตาจากความละเอียดที่ สองจุด ห้า เค นั่นเองครับ เจ้าตัวนี้นะครับราคาที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครสนใจสามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือจะเป็นห้างร้านไอทีชั้นนำก็ได้ครับ วันนี้ผมพัดจากทีพัทรีวิวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็น laptop รุ่นใดจาก Lenovo บ๊ายบาย สวัสดีครับ